5,000 บาทเนี่ยนะคะสิ่งที่พอมีได้ก็คือเรื่องของตลอด4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากหยุดรับจ้างค่ะรายได้ร่วงมาก ก็จะเป็นอารมณ์ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลวันพุธนะครับมาเลก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะจะมีให้ชมทุกวันพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับรอบที่แล้วก็เข้าอยู่เนาะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีกันแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับครับ อะไรเหรอ <laughs> สมองสั่งงานหลายอย่างงงเลย <laughs> สมองสั่งงานหลายอย่างงงเลย มาชมสินค้าสักหน่อยนะครับชมสินค้าสักหน่อยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับชมสินค้าสักหน่อยหมอนนะครับหมอน โทโทรินะครับรุ่นคลาวนะครับนุ่มนะครับนุ่มสบายสบายนอนสบายนะการที่เราได้พักผ่อนได้นอนนุ่มๆหรืออะไรๆเงี้ยก็เป็นการพักผ่อนที่มีความสุขนะ ที่นอนนุ่มๆหมอนนุ่มๆอะไรเงี้ยประมาณนี้ห้องนอนสะอาดสะอ้าน จัดแต่งสดสวยงดงามนี่มันก็ทำให้เรามีความสุขนะ ประมาณนี้ครับ มันเป็นต้องแต่งห้องนอนให้เป็นสวรรค์วิมานของเราว่างั้นเถอะ น่าเข้ามานอนมาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ฝากสินค้าดีๆนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะกด เข้าไปดูในลิงก์ในนี้แล้วก็สั่งซื้อได้เลยออนไลน์นะครับ รับประกันนะครับรับประกันไม่มีการนั้นนะครับ จ่ายเงินปลายทางนะครับครับจ่ายเงินปลายทางนะก็ฝากด้วยนะครับสินค้าดีๆทั้งให้เลขดีๆทั้งอะไรดีๆหลายๆอย่างนะครับมารวมๆกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ เรามาชมอีกอย่างหนึ่งของดีของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ8 กับ 9นะครับ8 กับ 9นะ แต่93 45 67นะครับ3 4 5 6 7นะครับ8558 8668 8778โอ้ยขออภัยด้วย ไม่ได้ยินเส้นยืดสายเลย เส้นตึงไปหมด หูก็ตึงด้วยนะ <laughs> ใครเรียกนี่ไม่ได้ยินเลยหูตึงนี่แต่ใครด่านี่ได้ยินทันทีเลย <laughs> ได้ยินไวมากเลยถ้าใครด่า <laughs> 93 94 95นะครับประมาณนี้นะครับจดทันนะจดทันนะโอเคนะครับตามนี้นะครับจดไม่ทันดูใหม่ก็ได้ ดูสัก10 รอบ <laughs> ดูสัก10 รอบเลย จดทันจดทันนะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ